รู้หรือไม่คะ คะแนน Royalty นะคะ หรือ XRP นะคะ สามารถแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชี Trade XM ได้นะคะ มาค่ะ วันนี้เดี๋ยวนิชาจะมาสอนวิธีการแลกคะแนน Royalty กันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ล็อกอินเข้าบัญชีนะคะ อันนี้เป็นบัญชีเอาไว้ซนนะคะ น่ารักน่ารักเนาะโอเค จากนั้นนะคะ คลิกตรงปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ เลือกตรงคะแนน Royalty นะคะ อันนี้ในมือถือนะคะในอ่าตรงนั้นก็จะมีเลยนะคะ ในตัวของโน้ตบุ๊กนะคะ อันนี้มี สอง ตัวอย่างนะคะ อันแรกคือเป็นเครดิตนะคะ อันที่สองแลกเป็นเงินสดนะคะ อันนี้แนะนำว่าแลกเป็นเครดิตนะคะ จะได้มีเครดิตเอาไว้เทรดนะ แต่มันไม่สามารถถอนได้แต่สามารถทำเทรดได้ จากนั้นนะคะเราก็สามารถกรอกคะแนนตามนี้ได้เลยค่ะนะคะ ก็คัดลอกตรงนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็วางตรงตรงช่อง XRP นะคะ จากนั้นนะคะ กดแลกโบนัสมันก็จะเปลี่ยนเป็นเงินจริง เข้าเครดิตบัญชีเทรดของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็เริ่มทำการเทรดได้เลยนะคะ เอ็ม เอ็ม Money Management กันนะคะ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ทักนะคะ